โอเคครับผม สวัสดีครับ JustKylez นะครับ มาวันนี้เรามาเล่นบอมกลสร้างกันเองนะครับของแมทเกมนะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมลับๆที่สร้างเล่นกันเองนะครับผม เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าอัดคลิปยัง โอเค อัดแล้ว ก็ห้องนี้นะครับจะโนของบักวิ่งนะครับ ของวิ่งไม่เกินยี่สิบห้านะครับ แล้วก็เลือดไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะ นัดเล่นปืนฉลามที่มันแจกฟรีครับ กิจกรรมมุมซ้ายนะครับผมก็จะมาเล่นดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเค คลิกขวาจะเป็นมีดแทงนะครับผม มา มารอยิงดู จะเป็นยังไง เฮ้ย เหมือนจะมาข้างหน้าเลย <laughs> เอ้ย ลูกแอบดีอยู่นะครับผม โอเค ไม่เป็นไร อ่า ได้เป็นหนึ่งครับ รอบนี้ไม่มีใครรัด เข้าบีดีกว่าผมจะแฟดไปเพื่อนแล้วกัน แฟดโบโบ โอเค ไม่มีใครนะครับ แทงไปทีนึงไม่มี โอเค วางระเบิดได้นะทุกคน
เลอยู่เลแล้ว
โอเค มันจะมาด้านหลังนะครับ แคบปะ แคบ เอ
ผมจะบอกว่าวางจุดตรงนั้นแหละ
อเก็บไปสองคนเดียว
ลืมไปไม่ใช่วางจุดขอโทษครับ
เอาเรื่อง ไปกันต่ออีกวินนะครับผม มารอบนี้ผมว่าจะลองดักปีแล้วกัน เฮ้ย มันจะมาแล้ววะ หรือว่าหลอกวะ เงียบ โอเค เดี๋ยวเต้นรอแล้วกันครับ อืม เขาอาจจะเข้าได้หลายทางนะครับ ก็ต้องมารอดูอีกทีหนึ่ง แต่เสียงมันอยู่ข้างหน้านะ เฮ้ย มาวะ เอ้ย เดี๋ยวผมฮิว ได้ไปหนึ่งครับ โบโบไปที เฮ้ย เอาโห เข้าหลังครับ เอาไม่ทัน อยู่ทะเล ทะเลทะเล
ทะเลทะเลทะเลเยอะมากเลย
ทะเล ทะเล โอ้ย เรียบร้อย
แล้วเราก็มีคนวูบกับไอ้คนนิ่งอยู่นะครับ
โอเค ไปต่อกันอีกวินนะครับ โห พอดีเมื่อกี้น้องมันปาโป่งอัดหน้าไปที เอาเรื่องจัดผมสะบดไปเลยเมื่อกี้ <laughs> ไม่โคตรเอา เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองดักตรงโกก่อนแล้วกัน เออ แต่เมื่อกี้มันเสียงหลุดกว้างนะ กว้าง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  แล้วก็เสียงเหมือนแคบ ว่าไงนอน
ผมทำเคสทำ quest ตัวนั้นไม่ขึ้นนะพี่
อ้าวทำไมอ่ะ
ลงบอมอ่ะพี่แล้วมัน
อ่ะฮะ
ไม่ขึ้นอ่ะก็เลยเอาปืนนี้มาเล่น
เอา
จบ
โอเค ไม่เป็นไร เอาเลย ตามสบายน้อง แต่ว่าโกมาหนึ่งครับ โกมาหนึ่ง เตรียมตัว โอ้ย มีสอง มีสอง ระวัง ระวังไทบีนะ ระวังไทบีนะ โอเค สวย เดี๋ยวผมพิว เดี๋ยวผมจะดูยาวนะครับ โอเคยาวไม่มีอยู่ในโกนะโกสองตัวเลย ระวัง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 ถอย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  เราไปเข้าบีเดี๋ยวเข้าบีเดี๋ยววิ่งไปเลยครับวิ่งไปเลยไปบีเดี๋ยวไปบีเดี๋ยว ไป ผมจะวางเคมอไว้นะครับ ทีแล้วก็ รอแบบเล่นชิวๆเลยเขาน่าจะ มาด้านหลังนะแต่นี้ ดักข้างหน้าก่อนนะเพื่อเอาชัวร์ แล้วมาจริง ไปไปตัวนี้ข้างหลังตัวนี้ข้างหลัง แคบบีปะ แคบแหละ โอเค แล้วผมก็ลากไปหมดสองตัวสุดยอด เออแต่ว่าเหมือนปืนมันออกลูกทีละสองนัดเลยแต่ขอยิงปั๊บ ไม่ใช่หรอหรือว่าเมาส์ผมเบิร์นวะ เชไม่เป็นไรครับมาไปกันต่อ ไอเน็ตพูดอะไรวะ โหลเน็ตพูดอะไรวะ หรือมันกดเค ไม่รู้เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็รอไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าเขาจะบุกทางไหนเหมือนกันนะครับแต่ว่า คับคล้ายคับคา ยาวเหรอ เดโก แต่เราดูบีไว้ก่อนนะครับเผื่อเขาโยกมาข้างหลังนะครับ
เขาวิ่งมาเป็นกองพันเลย
เดี๋ยวไปเองนะ วางเข็มมาไว้ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยววิ่งเข้าไปช่วยเพื่อนอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวไว้ กำลังไปกำลังไป ตันไว้ตันไว้ หนังสติ๊ก
ยาวอยู่นะเพราะว่า
หนังสติ๊กล่างสองไปนะโอ้ยไม่โดน โบโบไปที
ก็ได้นะ
โดนหนึ่ง ตายหนึ่ง ตายสอง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไทยบีปะ ไทยบีไทยบีไทยบีเตรียมตัวเตรียมตัวครับผมออก เฮ้ยโอ้โหสวยหมอสวย หมอเลย ไอเน็ตไอเน็ต ไทยบีไหมไทยบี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  เออ โอเคมาตอนนี้เดี๋ยวขอดูกันว่าเล่นไงเดียว เอ่อ สิ่งอะไรวะ อืม เสียงมันยาวเลยยาวมาปะ เฮ้ยแล้วยาวมาจริง <laughs> ระวังนะระวังนะ โอเค เฮ้ยไทบีไทบี ผมแฟดไปทีแล้วผมก็จะวิ่งไป จังหวะนี้ เฮ้ย อุ้ยโหเจ็บ ได้หนึ่งครับ ได้หนึ่งนะครับโหไปไปเออเขาอยู่กว้างเขาอยู่กว้างวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเข้าเอเลยครับเข้าเอเลยอยู่กว้างอยู่กว้าง สวยอ้าว <laughs> เลือดเลือดน้อยตายเลย โอ เคมาลุยกันต่อครับผม
ไมค์เสียงพัดลมเข้าไมค์ปะ
ไม่นะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหม
ไม่ไม่ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาหนังสติ๊กปาดมันต้องได้สักตัวแล้ววะ
ยาวมายาว
เอ้ย โหเป้าไปไหน โอ เค
ใช่
ยาวนะยาวนะยาวนะ
เทบีอ่ะโถงเขตอะโรเตทสวยเลย
เออยาวยาวยาว
โกมาตัวหนึ่ง
โอ้อยากกลัว
โกมีมีโกมีสองตัว
โอ้โหยาวก็มีนะ
ซ้ายโกตัวหนึ่ง
ยาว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  ปาดโอ้โหไม่โดนวะ <laughs> ประเด็นนะครับแม่งเล็งยากมาเลยทุกคนอย่างนี้ ปึ๊บโอ้โห ยาวยาวยาว แย่ละ อีกที ไม่โดน ระเบิด ปึ๊บโบโบ
สวยแกมสวย
ธรรมดาเฮ้ยโกครับ ผมจะปาดโอเคได้ระเบิดโอเคผมได้อีกหนึ่งครับ อ่า ยาวอ่ะยาวปะยาวปะ โอเค ปาดหนึ่งเอ้ายังไม่หมดเหรอ โอ้โห โดนผมเต็มเต็มแต่ไม่เป็นไรผมยิงได้อยู่เกือบแล้วเมื่อกี้
ปาปาโดนเข็ม นางตายเอง ยิงไม่เห็นนะว่าวิ่งไปทางไหนอ่ะ
เมื่อกี้ถือว่า ทำงานเป็นทีมนะครับไปไม่เป็นไร
ไปบี
ไปแล้วไปดิบีปะ ผมแฟดให้ก่อนไปหนึ่งทีปั๊บรอปาดมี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  ทะเลทะเล เฮ้ย สองซ้าย ตายหนึ่งครับเดี๋ยวผมวางเอ้ยทะเลทะเล ตาย โอเควางก่อนแล้วกันไม่สนใจ ระวังกว้างระวังกว้าง อุ้ย กว้างมากว้างมา ได้ไหม อึ๊บ เออ เกือบช่วยไม่ทันแล้วเมื่อกี้โอ้โหแต่ว่าเป็นการเทรดที่สุดยอดมากเลยทีมเรา
จะเป็นทีมเวิร์กหรือเป็นทีมอะไรดี โอ้ยยาวมา
<laughs> อ้าวแต่มันเหมือนมีเสียงบีนะ
โอ้ย
เฮ้ยบีมาบีมาบีมา
สองตัวโกสอง
ยาวมายาวมาโคยาว
โบโบหนึ่งครับ ผมเอาตายไปหนึ่งครับโอเค แป๊บนึงกันไปช่วยแป๊บแป๊บแป๊บ โอเคอ่า
เหมือนหน้าเอ
ระวังหลังอ่ะ ผมวางเคมอไว้ก่อนนะเผื่อเขาวิ่งมานะครับแล้วผมจะควักหนังสติ๊กมาขอสักทีหนึ่งแล้วกัน บึ้มโอ้โหแม่งอย่างแรงอะ หน้าสั่นไปดิผมว่า โอเค มันเป็นวินสุดท้ายแล้วผมว่ามันน่าจะ จบได้มั้งคือสกอร์แม่งนำห่างมาเลยทุกคน เฮ้ย มีคนมาตอนท้ายวะไปผมปาแฟดบีนะ
สองสองสุดท้ายพอดีอะ
มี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  เฮ้ย ปึ๊บ โอเคโอ้โหไม่ได้ตัวเลย โอ้โหเยอะจัดเลยโอ้โหทุกคนช่วยด้วย
มีหลายลูกจังวะ
เฮ้ย โอ้โหไม่ทันแล้วกว้าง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 สวย เอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้โหไม่รอด
อุ้ยอุ้ยโดนเรียบร้อยโดนแซนด์วิช
โอ้โห มาไฟไปตอนท้ายอะยิงยิงยิงเออสวย วางระเบิดได้วางระเบิดได้ครับ ลูกหายหมด <laughs> ลูกลอยไปไหนหมด อ่า ไปเลย เรียบร้อยตายครับโอ้โห โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยก็ใครอยากร่วมสนุกกันครับก็มาใช้บริการเพจแมทเกมบ่อยๆแล้วกัน ก็ไปละเจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ